ชีวประวัติพระกุลเชฏโฐ หลวงปู่จวน ตอน ออกเดินธุดงค์เป็นครั้งแรก ออกพรรษาแล้วโยมมารดาได้ลากลับไปบ้านอยู่กับลูกหลานที่บ้านเดิม ข้าพเจ้าไม่มีภาระประการใด จึงอยากจะออกวิเวกไปหาที่ทำความเพียรตามป่าตามเขาบ้างตามธรรมเนียมของพระกรรมฐาน ชักชวนให้เพื่อนผู้หนึ่งเป็นสามเณรองค์หนึ่งเป็นเพื่อนออกเดินธุดงค์จากสำนักที่จำพรรษา สถานที่แรกที่จะไปเป็นจุดหมายปลายทางแรกคือไปนมัสการพระธาตุพนม ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าออกเดินทางจากวัดด้วยเท้าเพราะการคมนาคมสมัยนั้นลำบากมาก จากอำเภอเลิงนกทาอุบลราชธานีไปยังจังหวัดนครพนมนั้นไม่มีถนนสำหรับรถยนต์วิ่งได้เลย มีแต่ทางเกวียนและทางชาวป่า จึงพากันเดินกับสามเณร เดินธุดงค์ข้ามดงมะอี่ผ่านหมู่บ้านต่างๆไป จากอำเภอเลิงนกทานั้นกว่าจะถึงพระธาตุพนมใช้เวลาถึง7วัน7คืนจึงถึง หยุดพักนมัสการพระธาตุพนมพอสมควรแล้วได้เดินทางต่อไปยังเมืองเว หรือเมืองเรนูนครในปัจจุบัน พักอยู่ที่นั่นประมาณ2 เดือนจึงเดินทางกลับอุบลราชธานี ขากลับสามเณรไม่กลับด้วยคงอยู่เมืองเวต่อไป ข้าพเจ้าเดินทางกลับองค์เดียวจากเรนูนครถึงอุบลราชธานี ผ่านดงมะอี่องค์เดียว ระหว่างนั้นยังเป็นป่าเป็นดงอยู่ พอพ้นจากดงมะอี่มาถึงชายดง ระหว่างเขตบ้านไร่กับบ้านหนองยางต่อกัน ก็ได้กลิ่นเหม็นประหลาดที่กลางดงนั้นก็เลยคิดว่ากลิ่นเหม็นนี้เป็นกลิ่นอะไร ไม่ใช่ของสัตว์เพราะกลิ่นของสัตว์ไม่ใช่เหม็นอย่างนี้ จึงได้ออกเดินสำรวจดู พบซากศพคนตายอยู่ข้างทาง ร่างตกอยู่ในร่องทางส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งอยู่หนึ่งศพ ข้างศพมีถังสังกะสีหนึ่งใบพระอิโต้หนึ่งเล่มและผ้าขาวม้าหนึ่งผืน ปลายผ้าขาวม้าข้างหนึ่งมีขอดห่อของอะไรอยู่ด้วย ข้าพเจ้าก็นึกในใจว่า แม้เราได้เดินทางมาพบขุมทรัพย์อันประเสริฐแล้วยากที่จะพบจะเห็นได้เราควรจะเพ่งศพนี้จะเริญอสุภะให้ได้ เมื่อคิดอย่างนี้จึงปลงบริขารไว้ที่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วมายืนเพ่งซากอสุภะที่นอนตายนี้ ซากศพนี้คงจะตายมาหลายวันแล้วประมาณอย่างน้อย 5-6 วันมาแล้ว ร่างนั้นเน่าเปื่อยไปทั้งตัว ส่วนตับไตไส้พุงมีแต่หนอนเหยาะชัยกินหมด หรือแร้งกาเอาไปกิน ส่วนในตาก็มีแต่หนอน ในปากก็มีแต่หนอน ตาทั้งสองก็มีแต่หนอน เพ่งแล้วก็น้อมมาดูตัวว่าอีกหน่อยตัวเราก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงความเป็นอย่างนี้ไปได้ ในขณะที่เพ่งอยู่อย่างนั้นใจหนึ่งก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า แหมซากอสุภะเป็นของที่น่าอุจจาระ เราควรจะเผาเสียให้หายอุจจาตา เพราะท่านว่าการเผาซากศพคนตายแล้วจะได้บุญได้กุศลมาก ใจคิดอยากจะได้บุญมากจึงคิดจะเผาโดยลืมคิดไปว่ายังมีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ในซากศพนั้นอย่างมากมาย จึงไปหากิ่งไม้แห้งเล็กมาเตรียมไว้ที่ข้างศพแต่พอเก็บเอาฟืนกิ่งไม้มาแล้วใจหนึ่งก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า เราเป็นพระภิกษุสงฆ์เราจะมาเผาซากอสุภะนี้ได้อย่างไร เพราะดินตอนนี้ยังมีหญ้าเขียวสดอยู่ ส่วนซากอสุภะก็ยังมีตัวสัตว์อยู่เยอะแยะถ้าเราเผามันก็เป็นโทษต้องอาบัติปาจิตตีฆ่าสัตว์และทำลายพืชสดของเขียวมิใช่หรือทำคุณจะได้โทษทำบุญจะกลับได้บาปนะนี่คิดแล้วจึงตกลงไม่เผากลับมายืนพิจารณาซากอสุภะนั้นต่อไป เห็นหมู่หนอนทั้งหลายพยายามเวียนบ่อนเจาะชัยกัดกินอยู่ตามซากอสุภะนั้น ในปากก็เต็มไปด้วยหนอนตาทั้งสองก็เต็มไปด้วยหนอน ในซี่โครงในอกก็เต็มไปด้วยหนอน ขาทั้งสองก็เต็มไปด้วยหนอนทวารหนักทวารเบาก็เต็มไปด้วยหนอนมีกลิ่นอันเหม็น ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้าเพ่งอยู่นั้นนับแต่เริ่มเดินมาถึงซากอสุภะเป็นเวลาเที่ยงวัน จนกระทั่งเวลาบ่าย 3 โมงนับเป็นเวลา3 ชั่วโมงเต็ม แต่ก็ยังไม่พอใจอยากจะพักค้างคืนพิจารณาอสุภะต่อไปจนตลอดคืน มีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่งไม่ได้มีความกลัวเลยคิดแต่ว่าจะต้องเจริญอสุภะให้ถึงที่สุด ตกบ่าย 3 โมงได้มีชาวบ้าน2 คนเดินด้อมๆมองๆมาดูศพ ข้าพเจ้ามองเห็นจึงถามเขาว่า ศพนี้ตายด้วยโรคอะไร ชาวบ้าน2 คนตอบว่า ศพนี้เป็นคนอนาถาตายเพราะเขาอดอยากจึงมาตายที่นี่ จึงถามเขาว่าแล้วพวกโยมมาทำไม เขาตอบว่าพวกผมมาเพราะเจ้านายใช้ให้มาตรวจดูรักษาศพไว้เพราะฝ่ายเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการชันสูตรพลิกศพตามกฎหมาย ข้าพเจ้าก็ถามเขาต่อไปว่า อาตมามาเห็นซากอสุภะนี้แล้วถ้าอยากจะขอค้างคืนพิจารณาศพนี้จะได้ไหม เขาตอบว่าไม่ได้ครับเพราะศพยังไม่ได้ชันสูตรถูกต้องตามกฎหมายถ้าท่านมาหยุดพิจารณาอยู่ที่นี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะสงสัยหาว่าฆ่าคน ขอนิมนต์ให้ท่านหลีกออกไปให้พ้นศพนี้เสีย ข้าพเจ้ามองเห็นของที่วางอยู่ข้างกายศพซึ่งคงจะเป็นสมบัติของผู้ตาย จึงถามเขาว่า ถ้าจะขอชักผ้าบังสุกุลสิ่งของที่อยู่กับศพจะได้ไหมเพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย เขาก็ตอบอีกว่าไม่ได้ครับเพราะยังไม่ได้ชันสูตรถ้าไปชักผ้าบังสุกุลเขาอาจจะหาว่าท่านฆ่าคนตายจะมีความผิดขอนิมนต์ท่านหลีกออกไปเสียเถิด เมื่อชาวบ้านยืนยันปฏิเสธแน่นแฟ้นเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็ออกเดินทางต่อไป ตกเย็นเดินทางมาถึงบ้านโพนหนามแท่งอำเภออำนาจเจริญ จึงได้หยุดพักปักกลดที่ร่มไม้แห่งหนึ่งริมป่าช้า ข้าพเจ้าอาบน้ำชำระร่างกายแล้วถึงเวลาพลบค่ำก็เข้าที่ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งภาวนา พิจารณาซากอสุภะที่เห็นเมื่อกลางวันแล้วน้อมเข้ามาหาตัว เมื่อพิจารณาอยู่ขณะนั้นปรากฏในจิตว่ามีซากอสุภะเกิดขึ้นรอบตัวเต็มไปหมด จนกระทั่งจะกระดิกตัวกระดิกขาไม่ได้เลย ขยับตัวไม่ได้จะไปกระทบเอาซากอสุภะเหล่านั้นเข้า พอหลับตาเข้าก็เห็นเต็มไปหมดเลย จึงน้อมเข้ามาสู่ร่างกายของเราว่า ร่างกายของเรานี้ก็จะต้องเป็นอย่างนี้ดับขันเปื่อยเน่าไปเช่นนี้ไม่อาจจะล่วงความเป็นเช่นนี้ไปได้ เกิดความสลดสังเวชในชีวิตของตนที่เกิดมาว่า มนุษย์เราจะต้องตายกันทั้งนั้น ไม่มีใครหนีความตายไปได้ รู้สึกว่าในคืนนั้นจิตใจสงบเยือกเย็นสบายมากไม่มีกระดุกกระดิกเลยมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ได้นั่งภาวนาตั้งแต่ปฐมยามจนถึงตีสอง พิจารณาซากอสุภะอยู่อย่างนั้น เมื่อถึงตีสองได้เกิดลมพายุอย่างรุนแรงฝนตกหนักขณะนั้นเป็นเดือนพฤษภาคม ฟ้าใหม่ฝนใหม่กำลังคะนอง ทั้งกลดและมุ้งที่กางไว้ถูกลมและฝนปะทะจนปลิวว่อนกลดหมุนคว้างข้าพเจ้าก็เลยปลดมุ้งออกจากกลดเก็บพับผ้าสังฆาติก็เช่นกันต้องพับเก็บไว้ในบาตรปิดฝาให้ดีแล้วนั่งกอดเข่าใช้มือประคองกลดจับคันกลดให้แน่นกันฝนไว้ นั่งภาวนาอยู่อย่างนั้นทั้งลมและฝนก็ตกอยู่อย่างนั้น นั่งภาวนาต่อไปเรื่อยๆจนจิตสงบ มีความรู้สึกว่าฝนก็เย็นลมก็เย็นจิตใจก็สงบเยือกเย็นสบาย ฝนตกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าก็เลยหายไป พอรุ่งเช้าข้าพเจ้าไปบิณฑบาตตามบ้านชาวบ้าน ฉันอาหารเสร็จก็ออกเดินทางต่อไป ข้าพเจ้าได้เดินทางกลับมาถึงบ้านเดิมได้ไปเยี่ยมโยมมารดาซึ่งลาสิกขาบทจากแม่ชีกลับมาอยู่บ้านกับลูกหลานแล้ว ตอนนี้ข้าพเจ้าเกิดไม่สบายจึงต้องพักอยู่ที่บ้านเดิมชั่วคราว การเป็นไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียครั้งนี้คงได้รับเชื้อมาจากดงมะอี่นั่นเอง พอจวนจะเข้าพรรษาท่านพระอาจารย์บุตรพระครูทัศนประกาศซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภออำนาจเจริญได้ส่งคนมารับข้าพเจ้าให้ไปจำพรรษาที่วัดทุ่งบ้านชาติหนองอีนินอำเภอเลิงนกทาซึ่งเป็นบ้านเดิมของท่าน ข้าพเจ้าก็รับนิมนต์จึงไปจำพรรษาที่บ้านของท่านอาจารย์